รัฐมนตรีแรงงานหนุ่มสาวไฟแรงพัฒนาฝีมือแรงงาน New Normal ถึงขั้นฝึกขับโดรนแล้วนะครับ จู่โจมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีแม่ศาสตราจารย์นฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานขอเรียกว่าจับกังสองจะเคืองไหมนี่ได้ใจผู้ใช้แรงงานไปเต็มๆเลยครับเมื่อกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจับมือกับบริษัทแอโร่กรุ๊ปหนึ่งเก้าเก้าสองฝึกหลักสูตรอบรมการควบคุมอากาศยานไร้คนขับโดรนเพื่อการเกษตรนี่เป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับฝึกเสร็จก็มอบวุฒิบัตรให้ศาสตราจารย์นฤมลจับกังสองบอกว่าโครงการดีๆอย่างนี้ครั้งต่อไปวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดกันยายนจะฝึกที่จังหวัดนครปฐมครบจังหวัดนำร่องปทุมธานีนนทบุรีและนครปฐมแล้วก็จะไปฝึกให้ที่จังหวัดระยองและพิษณุโลกคุณนฤมลฝากบอกสร้างยกให้ฟรีครับ จู่โจมห้างเอ็มครอเทียน้องไซกลายเป็นนางงามเดินสายไปแล้วล่ะครับวันนี้ดร.กฤษดาอัครพัทยากุลประธานและกรรมการผู้จัดการบริษัทแอโร่กรุ๊ปหนึ่งเก้าเก้าสองจำกัดร่วมกับอาจารย์วรรณภพกล่อมเกลี้ยงผู้จัดการ เค เอ็กซ์ Knowledge X Charger โครงการพัฒนาศูนย์อำนวยการความสะดวกเพื่ออุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีจัดกิจกรรม เค เอ็กซ์ Smart Play เปิดพื้นที่ให้เด็กและเยาวชนได้เข้าถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยมัน disrupt มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อนข้างเร็ว เราที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมก็คือ Aero Group หนึ่งเก้าเก้าสองเนี่ยจึงทำความร่วมมือกับ เค เอ็กซ์ Build เพื่อพัฒนาสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือในภาคอุตสาหกรรม แต่วันนี้เนี่ยเราทำความร่วมมือมากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือส่วนของ เค เอ็กซ์ Smart Play ซึ่งอยู่ในเรื่องของการศึกษา
ดร.กฤษดาบอกเมื่อก่อนนะครับกำหนดอุตสาหกรรมเป้าหมายหรือ เอส คิว เพียงสิบอุตสาหกรรมคือห้าอุตสาหกรรมเดิมคืออุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดีและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอุตสาหกรรมการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพอุตสาหกรรมการแปรรูปอาหารและห้าอุตสาหกรรมอนาคตนะครับได้แก่หุ่นยนต์เพื่ออุตสาหกรรมอุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพอุตสาหกรรมดิจิทัลอุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจรแต่ปัจจุบันนี้ครับได้เพิ่มอีกสองอุตสาหกรรมก็คืออุตสาหกรรมป้องกันประเทศและอุตสาหกรรมพัฒนาคนและการศึกษาประเทศไทยเรานะครับคุณกฤษดาบอกว่าจึงจะรอดจากการหยุดชะงักหรือ disruption ครับ ช่วงถามแรงตอบแรง โอ้ย มีแต่เรื่องหุ่นยนต์ ดิจิตอล คอมพิวเตอร์ ตัวกับผมเองไม่รู้เรื่องหรอกครับ แล้วอย่างนี้อนาคตประเทศชาติ ฝากไว้ที่ใครครับ
ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเยาวชน เพราะเยาวชนในวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า ก็เลยเป็นที่มาว่างั้นเราน่าจะต้องพัฒนาเยาวชนเนี่ยให้เขามีความรู้มีเรื่องนวัตกรรม อยู่ด้วย ก็เลยกลายเป็นโครงการที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ฮะ
อ้าว เด็กๆฟังไว้นะครับ การพัฒนาเทคโนโลยีเพื่ออุตสาหกรรม ฝากไว้ในกำมือของเยาวชนรุ่นใหม่แล้วนะ ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับ เฮเฮฮาฮาปันนักกะปังแหงม ขอเชิญคุณกฤตทัศน์สาธารานนท์กรรมการบริหารแผนกแอโรโดรน บริษัทแอโรกรุ๊ปโชว์หนึ่งในอุตสาหกรรมเอสคิวหน่อยครับ เริ่มต้นจากหุ่นยนต์สำเภาสองครับ
สองพันสองเนี่ยมีหน้าที่ก็คือจากรูปลักษณ์เนี่ยจะเห็นนะครับว่าจะเป็นเหมือนหุ่นยนต์ในการ Delivery ก็คือขนส่งนะครับ ท่านสามารถที่จะใส่ของหรือว่าใส่อาหารเพื่อนำไปเสิร์ฟได้นะครับ
ซัน ยู วี Robot หุ่นยนต์ฆ่าเชื้อครับ
จะเห็นนะครับว่ามันจะมีหลอด ยู วี นะครับ ยู วี ซี เนี่ยสามารถนำไปฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะครับ ภารกิจหลักๆเลยคือการไปฆ่าเชื้อตามสถานที่ต่างๆในตึกได้
และที่ขาดไม่ได้เดินสายมาตลอดแม่หุ่นยนต์แม่ไซของปะแหงมครับ
ตัวนี้เนี่ยจะชื่อว่าหุ่นยนต์แม่ไซนะครับเป็นหุ่นยนต์ reception นั่นเอง ดูจากรูปลักษณ์มันเนี่ยเป็นหญิงสาวสวยน่ารักนะครับ เป็นวัยรุ่นด้วย
ฮีฮีฮาฮาปันนะกะปังแหงมนะครับ เจ้านายปูนปูน